ดูสิคะชายหาดเรา
หายไปแล้ว
ที่เราเคยลงไปให้อาหารน้องหงส์อะ เฮ้ยทำไมลมแรงจังเลยอะป๋า
มันกิ่งไม้หักอ่ะก็
เออ
อ๋อไม่ใช่ต้องตัดหญ้า
เหรอ ดูลมดิ ลมแรงมากอะ ทำไมลมแรงจัง ดูค่ะ <laughs> น้ำเยอะมากค่ะ ชายหาด หายไปแล้วไม่มีที่ให้น้องหงส์แล้ว ลงไปให้อาหารน้องหงส์ไม่ได้แล้ว นี่ทำไมลมแรงจังเลยอ่ะ ดูสิ ดูเสียงอ่ะ อะไรอ่ะทำไมลมแรงอ่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมลมแรง ลมแรงผิดปกติ เฮ้ยลูกเห็บป่ะป๋า
ผมต้องกินจะแรกขนาด
โอ้โห ลูกเห็บเต็มเลย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
แรงมาก ดีนะเรากลับมาก่อน โห แบบลูกเห็บแบบไม่นี่มากเลยนะไม่ใช่ฝนนะ
ก้อนใหญ่ด้วยโอ้ดูดูดูถ่ายนู่น
มันเป็นลูกเห็บ โอ้ ลูกเห็บแบบไม่นี่มากเลยนะเนี่ยเยอะมากอ่ะไม่น่าลมแรงมากเลยอ่ะ
ดูนู่นถ่ายหลังคานะ
ดีนะเราไม่ไปนี่อ่ะไม่ได้ไปให้อาหารน้องหงส์เพราะว่าฝนมันลมมันมาไงเราก็เลยรีบกลับ
อ้าว
อะ อะไรวะเงียบไปเฉย
หยุดไปเฉย เหี้ย
เงียบไปเฉยอ่ะ เงียบไปเฉยเลยอ่ะ
บึ้มทีเดียว
อ้าวบึ้มทีเดียว แล้วก็เงียบ
น้ำน้ำรถ
เงียบไปเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
มาอีกแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้นี่บึ้มเลยอ่ะแบบ โหไม่น่าเชื่อ แล้วก็เงียบไปเฉยๆเลยอะค่ะ โหดีนะแบบรีบกลับมาก่อนนะเมื่อเห็นลมแรง
มีครั้งหนึ่งไปติดที่ป้ายรถเมล์
อืม
เหมือนติดเกาะเลยอะ
มีหน้าลมมันผิดปกตินะลมแบบมันแรงผิดปกติเนาะ อะไรเดี๋ยวสิอยู่ๆก็เงียบอ่ะหาย
หายเลยทีนี้
เมื่อกี้แบบอย่างเยอะอะ เงียบแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น